สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel ค่ะ คำแพง ยิ้มหวานหน่อย สวัสดีจ้า เอฟ ซี หน่อยค่ะ สวยๆค่ะ เอาตีนลง เอาเท้าลง เอาลงแล้วก็ยืนสวัสดีสวยๆ มาออกมาข้างนอกไว้ ไม่ใช่ เอาออกมายืนตรงๆข้างนอก
ค่ะ
ค่ะ หนูชื่อ หนูชื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ
เด็กหญิงอะไร ฮะ
ก็ไม่ก็ไม่เห็นด้วย
เออใส่อะไร ใส่แว่น วันนี้คำแพงมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ <laughs> อ่ะสวัสดีจ้าสวยๆเอ้ย <laughs> แว่นจะหลุดแล้ว <laughs> วันนี้เนาะตอนกลางคืนของวันที่ สามพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดค่ะ ในเพ่นกับมีแนวทางนะคะลาวพัฒนาของพ่อช่างคมอะไรลูก แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ แล้วก็แอดพารวย เออแอดมารวย แล้วก็แอดอ้อยพารวยเนาะ ก็จะมีสี่สำนักด้วยกันนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องในคลิปนี้นะคะ ใส่แว่นสวยๆสิ ใส่แว่นสวยๆให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิ ไหนแว่นนี้ซื้ออยู่ไหนมา ฮะ คำแพงซื้อแว่นอยู่ตรงไหนมาคะ ใส่สวยๆสิ
ที่เป็น
จะไปเที่ยวทะเลไหม ไปเที่ยวทะเลไหมคะ
ไม่ใช่ใครไหน
ชอบไหม จะขาดโรงเรียนนะ ถ้าไปเที่ยวทะเลนะ ร้อยลา อัน คุณครูว่าให้อีกแล้ว คำแพงจะลอยครูไปเที่ยวอีกแล้ว หนีเที่ยวอีกแล้ว ไม่เข้าไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ทำไมใช่ <laughs> เนาะ ก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดของพ่อช่างคม แอดอ้อยพารวย แอดมารวย แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ มีสี่สำนักด้วยกัน แล้วก็จะมีแถมมาที่ก็คือรัฐบาลไทยของพ่อช่างคมนะคะ คำแพง คือมาเก่งแถวคุณนะ ขี่จักรยานหมุนไปหมุนมาอยู่คุณนะ นี่เก่งหลายหมุน แต่ว่าหมุนตีนบ่เป็นเพื่อ เป็นแต่กระตอกกระตอกกระตอก เอาวินหัวละ คำแพงวินหัวละ ปวดหัว วินแล้ว <laughs> ดื้อกำลังดื้อค่ะ เอฟ ซี อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนและน้องคำแพงด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่เพนแน่เมื่อวานนี่อ่าแม่เพนบ่ได้ลงฮานอยให้ให้เด้อจ้ะเนาะ ขอโทษหลายๆ มีติดธุระหน่อยนึงแล้วก็รู้สึกว่า
แม่เป็นหัว
บ่สำบายพร้อมนะก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้นะคะแต่ว่าลงในกลุ่มให้เนาะ
แม่เป็นหัวแล้ว แม่เป็นหัวแล้ว แม่เป็นหัวแล้ว
อะไรคะ
เป็นหัวแล้ว
วินหัวนั่นแล้วหมุนไปหมุนมาอยู่เนาะ เอาโอเคค่ะ ขอบคุณจ้า เอฟ ซี ด้วยลูก ที่ เอฟ ซี มีน้ำใจให้แม่น้องคำแพง
จ้า
โอ้ยจ้าสวยๆเนี่ยเถอะ
ครับ
เออ ครับจังใดจ้าตัว
ได้
จ้าใช่แล้วอย่างนั้นแหละ จะเป็นเพิ่นคักหลายโอเคค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ เอานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขผลงานเนาะของพ่อช่างคมกันก่อนค่ะว่ารัฐบาลไทยงวดที่แล้วเขาบอเนาะมาเบิ่งนำกันนี่ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นให้มาวิ่งลูดบนล่างสองกับสามนะคะเลขเพิ่นมาสองกับสามเนาะเลขวิ่งลูดค่ะ มาด้วยกันมาล่างนะคะ กอดข้อกันมาล่างเลยเนาะสามสองนะคะ เอฟ ซี รัฐบาลไทยค่ะของพ่อช่างคมเนาะ เพิ่นจับใส่เลขติดบ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งรูดมานำกันซ้ำเนาะมาล่างค่ะเลขฟันกะบ่เข้าเนาะเพิ่นแปลเห็นผู้หญิงสองคนเนาะ
แม่อยากโทรศัพท์
แปลเป็นหนึ่งหนึ่งสี่
แม่
เลขออกศูนย์สี่สี่นะคะ
โทรศัพท์ที่เราเสีย โทรศัพท์ละ แม่โทรศัพท์
งวดนี้เพิ่นก็ปล่อยให้มาแล้วแม่เพิ่นก็มาลงพร้อมคลิปนี้นะคะ อ่ะมาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะเลขหกตัวออกหนึ่งเก้าสามแปดห้าหนึ่งห้าตัวเก้าสามแปดห้าหนึ่งสี่ตัวสามแปดห้าหนึ่งสามตัวบนแปดห้าหนึ่งสองตัวบนห้าหนึ่งและสองตัวล่างก็คือสามแปดนั่นเอง
แม่ครับโทรศัพท์ไปไหนไม่รู้
ไปหาพ่อไปถามพ่อเลยไปพ่อพุ่นอยู่กลางบ้านพุ่นไปบ้านพี่พอดพุ่นไปไหม พ่ออยู่บ้านพี่พอด คำแพงแกงส้มเนาะ ส่วนแอดมารวยงวดที่แล้วให้มาเนาะค่ะให้มาเดี๋ยวให้เบิ่งเทียบใส่กันค่ะ แอดมารวยให้วิ่งลูดเจ็ดห้าเด่นมาเด่นเนาะวิ่งลูดเด่นมาเจ็ดห้าหกมาที่ห้าแต่ว่าจับคู่ให้บอกเขานะคะ ส่วนแอดอ้อยพารวย ให้มาเนาะ วิ่งลูดหกกับเจ็ดตัววิ่งตัวลูดบอมานะคะแต่ว่าจับคู่ให้เขาอยู่เนาะ ก็คือจับคู่ให้เข้าที่แปดสามนะคะ แปดสามล่างนะคะ เอฟ ซี ส่วนเลขวินเพิ่นเนาะถ้าวินจับคู่นี่ค่ะเลขสี่ตัวมันออกสามแปดห้าหนึ่งนะคะมาทั้งสี่ตัวเลยเนาะ เลขวินของเพิ่นค่ะ ถ้าผู้ใดสร้างเล่นเลขวินเนาะค่ะเพิ่นว่าเลขวินเพิ่นจะมาสามตัวตลอดเลยเพิ่นว่าให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิงพิจารณาเอานะคะ สองงวดเพิ่นให้สองงวดมากับเขาสองงวดแล้วเนาะ ของแอดอ้อยพารวยค่ะสองงวดติดแล้ว ส่วนของพ่อช่างคมงวดที่แล้วให้วิ่งลูด แปดกับเก้าเนาะ มาตัวรองค่ะวิ่งลูดมาตัวรองแปดมาล่างนะคะ จับคู่เข้าที่แปดสามเนาะเลขออกสามแปดล่างค่ะ ก็ถือว่าเขานะคะของเพิ่นเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เขาเลขติดมีหนึ่งอยู่เนาะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ งวดที่แล้วให้ห้ากับหก ห้ามาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ ค่ะเลขวินก็มาแค่ห้ากับแปดบ่มาสะบ่มีสามบ่มีหนึ่งเนาะก็เลยจับคู่บ่เข้านะคะ อ่ะ ได้แล้วเนาะแนวทางของวันที่นี่ลืมเขียนวันที่ให้ วันที่สี่ของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ งวดนี้เพิ่นให้มากค่ะ วิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวนะคะ บนล่างเนาะ วิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวบนล่าง จับคู่ชุดเด่นมีเก้าสี่เก้าห้ากลับให้ด้วยนะคะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่เขียนตัวกลับมันจะเบิ่งหลายคู่โพดเนาะก็เลยให้เฮ็ดแบบนี้เอา เพิ่นเขียนกลับให้พร้อมเนาะเพิ่นให้มาเก้าสี่เก้าห้า เอ่อเก้าสี่สี่เก้าห้าเก้าเก้าห้าจังซี้นะแม่เพ็ญละบ่เอาใส่เนาะเพราะว่ามันจะหลายคู่เฮ็ดให้ เอฟ ซี ลายตานะคะ ก็เลยแม่เพ็ญเลยบ่กลับให้ให้ เอฟ ซี ไปกลับกันเองนะคะเนาะ ส่วนตัวรองก็จะเป็นสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์เนาะส่วนเลขวินมีสามสี่ห้าเก้า ศูนย์หนึ่งนะคะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะงวดที่แล้วเนาะให้วิ่งรูดห้ากับหกก็มาที่ห้าอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ตัวประกบตัวเลขวินบ่มีตัวประกบใส่ก็เลยบ่เข้าค่ะ ส่วนงวดนี้ก็วิ่งรูดเก้าตัวเดียว เลขเด่นจับคู่ชุดเด่นมีเก้าสี่เก้าห้าอย่าลืมกลับด้วยนะคะทุกคู่ทุกชุดเด่นและชุดรองนะคะชุดรองก็จะเป็นสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์เลขวินมีสามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ ได้แล้วของอาจารย์ต้อยนำโชคก็มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย งวดนี้ให้วิ่งลูดบนล่างสี่เด่นสี่รองสามนะคะ เลขวินมีสองสามสี่เก้าเจ็ดห้าเนาะจับคู่ชุดสามตัวบนมีสามเก้าสี่สามสี่เจ็ดห้าเก้าสอง ชุดสองตัวมีสองเก้าสองเจ็ดสองห้าสามเก้าสามเจ็ดสามห้าสี่เก้าสี่เจ็ดสี่ห้านะคะ งวดนี้ชุดสองตัวเน้นให้ห้าคู่ก็คือสองเก้าสองเจ็ด และสี่เก้าสี่เจ็ดและสี่ห้าค่ะ ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วให้วิ่งลูดเด่นหกรองเจ็ดตัววิ่งตัวลูดบ่มานะคะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ เอฟ ซี ก็คือนี่ค่ะ แปดสาม แปดสามเลขออกสามแปดล่างเนาะ ก็ถือว่าเข้าเด้อจ้ะเนาะเข้าชุดเน้นด้วยนี่เนาะที่ขีดเส้นใต้สีแดงๆจะเป็นชุดเน้นนะคะ เอฟ ซี เข้าชุดเน้นด้วยเลขวินมาด้วยกันทั้งสี่ตัวเลยเนาะ สามแปดห้าหนึ่งเนาะสามแปดห้าหนึ่งค่ะ ส่วนงวดนี้วิ่งลูดเด่นสี่รองสามเลขวินมีสอง สาม สี่ เก้า เจ็ด ห้าชุดสามตัวบนสาม เก้า สี่ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า สองชุดสองตัวสอง เก้า สอง เจ็ด สอง ห้า สาม เก้า สาม เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า เน้นสอง เก้า สอง เจ็ดและสี่ เก้า สี่ เจ็ดและสี่ ห้านั่นเองค่ะ อ่ะมาแคปหน้าจอเอาของอาจารย์ต้อย นำโชคและของ แอดอ้อยพารวยงวดวันที่สี่เนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาค่ะลาวพัฒนาเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ให้มาแม่เพนนำเสนอให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เนาะ เบิ่งเอาพิจารณาเอาจับคู่เอาเนาะแม่เพนกะมีหน้าที่นำเสนอนะคะไปต่อกันค่ะ ส่วนเซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นก็มีหน้าที่คิดค้นสูตรมาให้เนาะคิดค้นบวกคิดบวกหารตัวเลขมาให้แต่ละงวดเนาะค่ะ มาต่อที่ของแอดมารวยลาวพัฒนาวิ่งลูดเด่นมาแปดเก้าศูนย์นะคะงวดนี้ จับคู่ให้สอง แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้าและหนึ่ง เก้าค่ะ งวดที่แล้วของแอดมารวยมาแค่ห้าตัวเดียวเนาะวิ่งลูดแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ จับคู่ให้บ่เข้านะคะ งวดนี้ให้แปดเก้าศูนย์วิ่งลูดเนาะจับคู่สอง แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้านะคะ ต่อที่ของพ่อช่างคมกันเลย งวดนี้พ่อให้วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองเก้านะคะเด่นที่ศูนย์รองเก้าค่ะ เลขติดมีสาม สี่ ห้าเนาะจับคู่ให้ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เน้นไปที่ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่และศูนย์ ห้าชุดสามตัวบน โบเน้นตัวใดเท่าๆกันเนาะเพื่อนว่าเนาะก็คือหกศูนย์สามและสี่ศูนย์ห้านะคะ ของพ่อช่างคมค่ะเนาะ งวดที่แล้วเข้านะคะเข้าทั้ง อ่า แปดสามล่าง เนาะมาแปดสามสามแปด เก้าหนึ่งไปออกทางอุบลอีกแล้วเนาะ ผู้ใดที่ตามของพ่อช่างคมแถวอุบลน่าจะได้หลายๆงวดติดต่อกันแล้วเนาะเพราะว่าส่วนมากไปออกแถวอุบลนะคะเลขล่างเนาะแถวอุบลแถว มุกดาหารเนาะเพิ่นจะเอาเอาเลขหน้าหกตัวเป็นเลขล่างนะคะ เอฟ ซี ส่วนเขตเฮาเอาเลขหน้าสี่ตัวเนาะ มันก็จะต่างกันไปเนี่ย ส่วนงวดนี้เพิ่นให้วิ่งรูดเด่นที่ศูนย์รองเก้า เลขติดมีสามสี่ห้าจับคู่ให้ชุดเน้นศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าชุดรองก็จะเป็นเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะคะชุดสามตัวบนหกศูนย์สามและสี่ศูนย์ห้านั่นเองค่ะอ่ะ มาแคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาของแอดมารวยแล้วก็พ่อช่างคม ก็จะตรงกันที่ สามเก้า เดี๋ยวแม่เพ่นขีดเส้นใต้ให้ตัวที่ตรงกันกับของพ่อช่างคมนะคะ นี่ค่ะ ตรงกันที่สามเก้าห้าเก้านี่ค่ะ เนาะแล้วก็ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะตรงกันค่ะ นอกนั้น เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณากันเอาค่ะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ นี่ค่ะวิ่งลูดเด่นเก้ากับศูนย์เนาะพ่อช่างคมเพิ่นว่า ของเพิ่นก็ได้สามตัวคือกันเนาะได้ศูนย์กับเก้ากับหนึ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่เอาหนึ่งเพิ่นตัดหนึ่งออกก็ได้เหลือแต่ศูนย์กับเก้านะคะ ถ้ามักหนึ่งก็เอาใส่ได้เด้อเนาะ ก็จะจับคู่เป็นเก้าคู่คือกันเนาะ ถ้าว่าเอาหนึ่งมาใส่นี่เนาะผู้ใดมักก็เอาใส่ อันนี้ก็เว้าให้ฟังซื่อๆนะคะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเอารัฐบาลไทยเพื่อถ้า เอฟ ซี ทั้งช่องชอบตัวใดจะไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ นี่ค่ะ รัฐบาลไทยของพ่อช่างคมงวดวันที่ เอา วันที่สี่เปอร์เซ็นต์เด้เขียนผิดแล้วล่ะ วันที่สิบหกเนาะค่ะ เพ่นเขียนผิด นี่แหละหลงๆลืมๆเนาะเขียนวันที่กับผิดบางเทื่อก็ เพราะว่าแม่เพ่น เฮ็ดฮานอยมันต้องเขียนวันที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี้นะบางเทื่อก็ลืมหลงเนาะหลงตามฮานอยสิ บางเทื่อก็ฮานอยหลงตามลาวจังซี้ก็มีนะ งวดนี้รัฐบาลไทยวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดพ่อช่างคมให้วิ่งรูดเด่นที่สี่รองสามนะคะเด่นที่สี่รองสามเนาะเลขติดมีแปดเก้าศูนย์ ก็จะจับคู่ออกให้มีสามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เน้นที่สามศูนย์และสี่ศูนย์นะคะชุดสามตัวบนเจ็ดสี่ศูนย์และเก้าสามศูนย์เนาะ เอามาให้เบิ่งพิจารณากันก่อนค่ะเดี๋ยวเพิ่นเน้นย้ำโค้งสุดท้ายมาแล้วจะได้ตัวใดแล้วเพิ่นฝันดีบ่เนาะเพิ่นจะมาบอกให้อีกเทื่อนึงนะคะ งวดที่แล้ววิ่งลูดสองกับสาม สองมาหลักหน่วยบน เออมาหลักหน่วยล่างสามมาหลักหน่วยสิบเนาะ เออมาหลักสิบล่าง <laughs> บอกผิดอีกแล้ว ก็จะแดงว่าสามกับสองกอดข้อกันมาล่างเลยเนาะ นี่ค่ะ ส่วนงวดนี้เด่นสี่รองสามเลขติดมีแปดเก้าศูนย์ จับคู่สามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เน้นที่สามศูนย์และสี่ศูนย์ชุดสามตัวบนเจ็ดสี่ศูนย์และเก้าสามศูนย์นั่นเองนะคะ อ่ะแคปหน้าจอรัฐบาลไทยพ่อช่างคมไปเบิ่งเป็นแนวทางกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะกับคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยค่ะเฮงเฮงปังปังนะคะลาวพัฒนาขอให้แตกสามตัวตรงนะคะ วันที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดค่ะสวัสดี